สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมสแตม Power Ranger Talk Talk นะฮะกับการเล่นเกม Power Ranger Legacy War นั่นเองนะครับ เว้นไปหนึ่งสัปดาห์นะฮะ เนื่องจากเป็นการไว้อาลัยให้กับเจสันเดวิดแฟรงค์หรือว่า เจ ดี เอฟ ผู้รับบทเป็น Mighty Morphin Green Ranger Zeo Ranger Turbo Ranger แล้วก็ Dino Thunder นะครับ เรียกว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญกับจักรวาลของ Power Ranger อย่างมากเลยนะฮะ วันนี้เนี่ย ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ทาง Channel ทางเพจของคุณเจสันเดวิดแฟรงค์เนี่ยก็มีการร่วมไว้อาลัยกันนะฮะ ถ้าเป็นที่อเมริกาเนี่ยมันประมาณ สิบโมงกว่า แต่ที่ไทยเนี่ยก็น่าจะประมาณ สี่ห้า ทุ่มคืนนี้นะครับ คนไหนที่อยากจะร่วมไว้อาลัยส่งท้ายกับคุณเจสันนะฮะ สี่ทุ่ม ประมาณ สามสี่ ทุ่มวันนี้ก็ลองดูได้นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ตัวละครที่จะมาเล่นเนี่ยก็ยังเป็นจากภาพยนตร์ Power Rangers สองพันสิบเจ็ด อยู่นะฮะ เป็นตัวของที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะฮะ สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นเลยนะฮะ เพราะว่า ไม่มี ไม่มีกระจิตกระใจเล่นอะไรเลยนะครับ ผมกับการเล่นเกมอะไรก็ตามนะฮะ เรียกว่าอะไรที่เกี่ยวกับ Power Ranger เนี่ยแทบจะไม่ได้แตะเลยดีกว่า คุณจะมีข่าวสารอะไรหรือมีใครมาคุยกันในเพจ ก็จะไปตอบบ้างนะครับ แต่ว่า ถ้าให้แบบกลับไป enjoy กับ Power Ranger เนี่ย เราเว้นไว้หนึ่งสัปดาห์นะฮะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากทิ้งช่วงนานนะครับ ก็เลยกลับมาเล่นเกมต่อนะฮะ สัปดาห์นี้ก็มีรีวิว แล้วก็มีคลิปทำสรุปหลายอย่างนะครับผม ก็ทำเท่าที่ทำได้นะฮะเจอเพียมกิลเลเปอร์ กล้าใช้ เจ ดี เอฟ เหรอ ตัวของทีนี่อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่คนเอเชียนะฮะ เขามีความเป็นคนเม็กซิโกมากกว่า โดนทอมมี่ซัดความไปแล้วนะครับ ตัวของ Trini ในจักรวาลนี้เนี่ยเขาก็น่าจะเป็นลาตินอเมริกานะฮะ แล้วก็ น่าจะเป็น แอล จี บี ที นะครับผมถามว่าศิลปะการต่อสู้อะไรได้เรียนไหมคิดว่าคงไม่ได้เรียน นะฮะ น่าเสียดายที่เนื้อเรื่องมีการเล่าในส่วนของตัวละคร น้อยเกินไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในทีวีในฉบับภาพยนตร์นะฮะ แล้วก็ในแบบ comic นะครับผม โดนตัดจบไป มีสื่อออกมาทั้งหมดแค่สองอันเท่านั้นเองนะครับ ก็น่าเสียดายนะฮะ ก็น่าจะแพ้เหมือนเดิมนะฮะตานี้ ลีกสองตานะครับ ไม่รู้จะเล่าอะไรให้ฟังนะฮะ เป็นเป็นสัปดาห์ที่หดหู่ จริงๆผ่านมาสัปดาห์หนึ่งเราก็ มันเปลี่ยนไปเนาะ สำหรับ การที่เรา เพิ่งเสีย iconic ของ Power Ranger ไป อันนี้ผมไม่ได้ดึงดราม่านะฮะแต่ว่าเป็นความรู้สึกจริงๆนะแบบเหมือนเราขาดใครสักคนหนึ่งไปอะ ทุกๆครั้งที่เราเสียนักแสดงของ Power Ranger ไปไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็ตามนะฮะมันก็รู้สึกทำให้เราหดหู่ ขึ้นมาจริงๆนะโดยเฉพาะอย่าง อย่างตัว ทอมมี่เราเห็นเขามาตั้งแต่เด็ก เรารู้จัก Power Ranger ก็ ก็รู้จักเขาแล้ว แทบจะ ทุกแทบทุกครั้งที่มีการดู Power Ranger ดีกว่า เขาก็จะอยู่ในภาพจำของเรานะฮะ มันก็เลยแบบ พอเสีย เสียเข้าไป มันก็เลยรู้สึก เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างในจักรวาลนี้ นะครับ อ่ะอย่างน้อยก็ชนะได้ตาหนึ่ง นะฮะ อืม เดี๋ยวคงกลับมาเล่นนะเกม Power Ranger จริงจังๆก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้จะกลับมาเล่นจริงจังๆละ ปีหน้าอาจจะได้เห็นการเล่นเกม Power Ranger อันอื่นนอกจาก Power Ranger Legacy War นะครับ เพราะว่ามีแผนจะซื้อตัวของ Power Ranger Battle of the Grid ที่อยู่ในเวอร์ชันของ Nintendo Switch มาเล่นนะฮะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆ สนใจเนี่ยก็ลองติดตามได้นะครับผมพอดีว่ารอปีใหม่ก่อนเราจะซื้อมาเล่นนะฮะ เจอกับ Hyper Force นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่ง จะมาติดตาม Power Ranger เพราะว่า รู้เรื่องของคุณเจสันเดวิดแฟรงค์ไปเนี่ยก็ ก็อย่าเพิ่งไปพยายาม หาซื้อของเล่นของเล่นอะไรที่เป็นของคุณเจสันนะฮะ เพราะว่า ช่วงนี้พ่อค้าเขาปั่นกันเยอะมากนะฮะ เรา เราจะไปเป็นเหยื่อของพวกนักปั่น มัน มันเปลืองตังค์นะฮะ เอาไว้คนไหนที่จะเก็บของเล่นเนี่ย ของเล่นของคุณ เดวิดแฟรงค์เนี่ยเขาออกมา มัน มีให้เก็บเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะ ก็แพ้ไปแล้วนะครับผม สี่ตาชนะตาเดียว เว้นว่าเราอย่าไปเสียตังค์ในการเก็บของเล่นเพราะพวกนักปั่นแล้วกันนะฮะ มีอะไรชอบจริงๆค่อยซื้อแล้วกัน ถ้าเราชอบอะไรที่เป็นเกี่ยวกับคุณเจดิตแฟรงค์เนี่ย แล้วเราอยากจะได้เก็บไว้สักชิ้นหนึ่งรอสักหน่อยก็ได้ นะครับผม ผมเชื่อว่า Hasbro คงออกสินค้าอะไรออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วแหละนะฮะ ถ้าชิ้นไหนมันปั่นราคาเกินไป เราก็ข้ามๆไปก่อนได้นะครับ สำหรับวันนี้คลิปก็น่าจะจบ ลงแล้วนะฮะ มันก็จะ อึมครึมอึมครึม นิ่งๆ ไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรหน่อยนะฮะ เพราะว่าเราก็ยัง ไม่ค่อยได้ enjoy อะไรกับการ กลับมาดู Power Rangers สักเท่าไหร่ อยากจะเว้นช่วงไว้ให้ ความรู้สึกมัน ฮิลตัวเองสักพักหนึ่งนะครับ ก็ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ